สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูอาชีพแปลกนะครับ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างดีนะครับ ของเขตจังหวัดนครพนมอำเภอนาว่านะครับ สำหรับอาชีพนี้นะครับ เคยออกในรายการทีวีมาแล้วหลายช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำไส้เดือนทำตุ๊กแกทำปิง หรือทำอะไรต่างๆนะครับ ที่ส่งประเทศนอกนะครับสำหรับอาจจะเป็นพวกประเทศเกาหลี หรือประเทศนอกๆนะครับ ที่รับซื้อที่ทำเป็นยานะครับ เดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็เราจะซื้อไส้เดือนที่เป็น ไส้เดือนสดนะครับ กิโลหนึ่งที่เขาขายก็จะประมาณ 30 บาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ เอามาแหกตัวนะครับ เอา ดินที่อยู่ในท้องเขานะครับ หรือขี้ของเขาออกจากตัวแล้วค่อยนำมาตากนะครับ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปจะมีเครื่องนะครับที่เอามาทำ สำหรับเครื่องก็ จะเป็นเครื่องไทยประดิษฐ์เรานะครับ ใช้ใบมีดเป็นใบมีด คัตเตอร์นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 บาทนะครับ จะเอาไส้เดือนใส่ลงไปในนี้นะครับ เป็นตัวยาวๆใส่ลงไปแล้วก็ จะมี ใบมีดคัตเตอร์ที่อยู่ข้างหน้านี้ เป็นตัว ผ่าไส้เดือนนะครับ ให้ออก ไม่ถึงกับ2ส่วนนะครับ เป็นตัวผ่ากลางของเขาออกมาเฉยๆแล้วก็นำมาล้างน้ำหลังจากนำมาล้างน้ำขั้นตอนต่อไปก็ จะ นำมาตากนะครับ นำมาผึ่งตัวแล้วค่อยนำไปตาก นี่นะครับ ก็จะมาล้างน้ำ หลังจากล้างน้ำเสร็จปุ๊บก็จะมา ผึ่งแยกตัวออกนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วจึงนำไปตากนะครับ ส่วนการตอนไปตากนะครับ ก็จะ เอาไปตากใส่แดดนะครับ ให้เป็นแห้งนะครับ ในประมาณ10 กิโลจะได้อยู่ประมาณ7 โลครึ่งนะครับ10 กิโลสด จะอยู่ที่ประมาณ7 ขีดครึ่งนะครับ ขออนุญาต7 ขีดครึ่ง กิโลกรัมหนึ่งประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ400 กว่าถึง600นะครับ แล้วแต่ความสวยแล้วก็แล้วแต่ คนที่เขารับซื้อด้วยครับ เพราะตอนนี้มีหลายเจ้า ทำมานานกว่า50 ถึง 60 ปีนะครับสำหรับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ สร้างรายได้นะครับ ให้กับ คนในชุมชน จังหวัดนครพนมอำเภอนาว่านะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการใช้มือทำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแปลกที่นำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็น ส่วนผมนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวที่ทำแบบนี้แล้วนะครับ ที่เขากำลังจะไปตาก จะเอาไปหมักเป็นพวกน้ำจุลินทรีย์นะครับ เป็นน้ำปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ ลองดูนะครับว่าจะงามขนาดไหน เฉพาะขี้มันนะครับ ที่ลองเอาไปใส่ต้นไม้นะครับสำหรับพวกพี่ๆที่เขาบอกนะครับ ใส่ต้นพริกต้นมะละกอพืชผักต่างๆนะครับ ดกแล้วก็งามมากนะครับ ก็เลยว่าจะเอาตัวนี้นะครับ ประมาณ 1 กิโล แล้วก็ลองไปหมักดูนะครับ แล้วก็มาใส่พืชผักเกษตรอินทรีย์ของเรานะครับ สำหรับผมไวLAB 13ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ